สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมได้เจ้าตัวอะแดปเตอร์ของ อ่าเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์สำหรับม้วน VHS-C นะครับคุณผู้ชมครับมา อ่าผมก็ไม่รู้ว่ามันยังจะใช้ได้ปกติหรือเปล่า มันเขียนไว้ว่า Cassette Adapter อ่า C P หก Victor นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์ของม้วนวิดีโอเทป VHS สำหรับ อ่า VHS-C นั่นเองนะครับ มาดูคู่มือกันก่อนนะครับ คู่มือเขาเขียนว่า C P หก Cassette Adapter ก็มี การใช้งานนะครับ มีบ่งบอกการใช้งานว่าเอาม้วน VHS-C ใส่เข้าไปยังไงมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นภาษาเมนูภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็ดูรูปภาพเอาก็แล้วกันนะครับ อ่านภาษา ญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวอะแดปเตอร์กันดีกว่านะครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนตัวนี้ นี่ครับอะแดปเตอร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อเอาม้วน VHS-C ใส่เข้าไปตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะต้องมี มีถ่านหรือว่ามีแบตเตอรี่นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนี้นี่ครับ อ่าที่ผมได้มาเนี่ยมันมีถ่านมาด้วยเลยนะครับ เอาถ่านออกนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูผมไม่มีวิดีโอเทปลองนะครับ มีแค่ VHS เท่านั้นนี่ครับรางถ่าน รางถ่านใส่เข้าไปเพื่อขับเคลื่อนอะไรของมันสักอย่างนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้ผมก็เกิดไม่ทันนะครับ ผมอายุประมาณสัก น่าจะเกิดทัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เอาก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ปิดเข้าไปปึ๊บ อ่าทีนี้ มีม้วน VHS-C นะครับ จะมาลองดูนี่ครับม้วน ซึ่งผมก็ไม่รู้อีกแล้วครับ ว่ามันเป็นม้วนอะไรนะครับ ผมไม่เคยใช้นะครับ คุณผู้ชมแต่ว่าก็ชอบของโบราณของเก่าแบบนี้ อ่านี่ครับนี่คือลักษณะหน้าตาของม้วน VHS-C นะครับ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปหนึ่งก้อนนะครับเราก็เปิดเด้งตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอา เอาตรงนี้นะครับ VHS-C ใส่ลงไปเลยให้มันพอดีกันนะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับอ่าไม่ใช่เข้าผิดทางนะครับ ถ้าเข้าผิดทางมันจะไม่ได้นะครับ ต้องเข้าให้มันถูกทางนะครับ ถ้าเข้าไม่ไม่ถูกทางนี้ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ คุณผู้ชม อ่าถ้ามัน ถ้ามันถูกทางมันก็จะใช้ได้เลยทันทีนะครับอ่า ต้องเอาลงให้ถูกทางนะครับ คุณผู้ชม ไม่ถูกทางครับ อ่านี่ครับ ถ้าถูกทางมันมันจะลงได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดเลย นี่ครับ อ่าผมก็ได้ยินไอ้ตรงนี้มันก็จะปิดเข้าไปเองเลย ผมได้ยิน เสียงเทปมันทำงานนะครับฟืบเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ลูกศรใส่เข้าไปใน เครื่องเล่นวิดีโอเทปแต่ผมไม่มีเครื่องเล่นวิดีโอเทปลองนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ เออก็ ก็เข้าท่าดีนะครับคุณผู้ชมเอาลองเอาเอาออกมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะกดตรงนี้ นี่ครับ มันจะมีเสียงเทป วืดแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาม้วนออก อ่า ต้องเอาออกให้มันนี่ครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาใส่ก็ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ผมได้ยินเสียงกลไกมันทำงานอยู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ฟืดเลยนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ผมใส่เข้าไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานด้วยระบบ วิธีการอะไรนะครับ แต่ว่าก็แปลกดีนะครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับม้วนเทป VHS-C นะครับ นี่ VHS-C ใส่ลงไปให้ถูกต้องให้ตรงนี่เมื่อมันตรงแล้วก็ งับลงไปเลย มันจะคุณผู้ชมสังเกตนะครับ มันจะมีเสียงวืดเหมือนมันทำงานนะครับ เพราะมันมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้ว อ่านี่ครับ อ่า เนี่ยได้ยินวืดเลยแล้วตรงแดงๆตรงนี้ก็จะหดเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงแดงๆตรงนี้โดยปกติมันจะเด้งออกมาอ่าเดี๋ยวลองดูสิเปิดออกเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นนี่นี่ครับมันมันมันออกมาแล้ว แล้วตัวนี้ก็เด้งขึ้น ถ้าเรางับปิดลงมานะครับ มันก็จะ ตรงแดงๆตรงนี้มันจะหดหดเข้านะครับ อ่าคุณผู้ชมลองดู ปึ๊บนี่ครับ มันก็จะหดปิดแล้วก็เอานี่ใส่เข้าไป แต่ผม ไม่มีม้วนเทปรองนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้ยังไงหรือใช้ยังไงหรือเปล่า แต่ว่าคุณผู้ชมก็ดูตามภาพก็แล้วกันนะครับ ถ้า อยากได้นะครับ ก็ สั่งซื้อกับผมได้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมขาย อ่าหนึ่งพันบาทพร้อมส่งก็แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ ก็เอาไปลองดูนะครับ แต่มันมาแบบนี้เลยมี มีรางถ่านเลยครับ คุณผู้ชมอ่ะกดออกมาอีกทีหนึ่ง ให้มันดีดเด้งออก นี่ครับ อ่ะก็ออกมา อันนี้ลักษณะหน้าตาของ VHS-C นะครับ เป็นแบบนี้ม้วนวิดีโอเทปตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะปิดไว้นะครับ ตรงนี้เป็นรางถ่านนะครับ เราจะต้องนี่มีมันต้องจะต้องมีถ่านมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะผมเอาแบตออกดีกว่าไม่อยากเอาใส่ไว้เดี๋ยวมันจะเปื่อยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ นี่ตรงนี้รางถ่าน ถ้าเวลาจะใช้ค่อยเอาถ่านใส่นะครับ แล้วก็ปิดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนถ่านละลายแล้วเป็นเกลือเป็นอะไรนะครับ นี่คือ อะแดปเตอร์สำหรับม้วนเทปวิดีโอเทป VHS-C นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้ได้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม แต่ผมก็จะขาย หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใด สนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ